แฟนคลับแห่ใจหายนิ้งถ่ายเป็นเลือดเข้าโรงพยาบาลด่วนอีกครั้งค่ะ ยังคงต้องเดินทางเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อรักษากันอย่างต่อเนื่องสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังอย่างนิ้งกุลสตรีหรือว่าชื่อใหม่ก็คือนิชยนัทสิริพงษ์ปรีดาล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งมาออกอัปเดตอาการและการรักษาที่เธอนั้นถ่ายเป็นเลือดอีกครั้งค่ะแต่ยังโชคดีเพราะเป็นวันที่นัดทำบอลลูนทางเดินอาหารพอดีในครั้งนี้เป็นการทำบอลลูนทางเดินอาหารเป็นครั้งที่สิบแล้วเลยค่ะและยังมีการส่องกล้องไปที่ลำไส้ใหญ่อีกด้วยซึ่งทางด้านของนิ้งก็ยังคงต้องนอนรอฟังผลตรวจชิ้นเนื้อที่โรงพยาบาลต่อไปโชคดีนะคะที่นัดทำบอลลูนทางเดินอาหารพอดีไม่งั้นละก็คงจะแย่แน่เลยครั้งนี้วัดค่าได้ยี่สิบแล้วค่ะจากคนปกติ สามสิบถึงสามสิบห้า เมื่อคืนนี้ให้สองถุงภายในวันนี้เองเสร็จการทำบอลลูนทางเดินอาหารและส่องกล้องทำลำไส้ใหญ่ครั้งนี้ผลการทำบอลลูนทางเดินเป็นที่น่าพอใจแล้วค่ะแต่ก็ยังต้องนัดทำบอลลูนครั้งต่อไปโดยตัวเธอนั้นก็ออกมาบอกว่าต้องขอขอบคุณอาจารย์หมอจิรวัฒน์และอาจารย์หมอนนทลีเป็นอย่างสูงโรงพยาบาลรอฟังผลชิ้นเนื้อแฮชแท็กไม่อยากฉลองครบรอบแต่งงานกับปีใหม่ที่โรงพยาบาลแฮชแท็กนอนห้องเดิมบรรยากาศเดิมคิดถึงทุกคนนะคะรักรักกอดกอดแสดงว่าคุณอ่านบรรทัดเกินเจ็ดบรรทัดซึ่งทันทีที่นิ้งโพสต์ภาพที่นอนโรงพยาบาลออกไปก็มีแฟนๆเข้าไปส่งกำลังใจกันมากมายค่ะทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอหายไวๆได้เขาดาวมีความสุขอยู่ที่บ้านนะคะ